อุ้ย ใส่คือสิงามนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้เบิ่งเด้อ ใส่แล้วก็เต็มแอบแมบ โอ้โห บ่ได้อวด บ่ได้อวย บ่ได้ชื่นชมโดยที่บ่แม่นความจริงนะทุกคน สิบอกให้เด้อ มื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ ในน้ำใจของคนไทยนะทุกคน หรือว่าเพื่อนที่เป็นนายจ้างเฮา หรือว่าบ่แม่นนายจ้างนั่นเองนะทุกคน แต่เพิ่นก็ยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือว่ามีความเมตตาปรานีต่อเพื่อนมนุษย์นั่นเอง สวัสดีค่ะ สบายดีพี่ๆ FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ <coughs> มื้อนี้ทุกคน แพรวากะสิมีเรื่องราวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งเนาะ นี่เนาะจ้ะ นี่เลย ได้เสื้อผ้ามาอีกแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิแกะเบิ่งเนาะนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่เด้อ ขออนุญาตแกะเลยนะบัดนี้เนาะ กำลังเลิกงานมาหมาดๆ เลิกงานมาแบบใหม่ๆ เลยนะทุกคน น้ำก็บ่ทันได้อาบ ผมก็บ่ทันได้หวี หน้าก็บ่ทันได้ล้างนะทุกคน คือแบบทุกอย่างยัง อันนี้ก็คือมัดจุกตั้งแต่เช้านะพี่น้องเอ้ย มัดจุกตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลยเนาะ ผมข้างหลังก็สีฟูๆ หน่อยนะทุกคน <laughs> โอ้ย ชีวิตแม่บ้านนะทุกคน เป็นแนวนี้แหละ เวลาเฮ็ดงานเนาะ จักสิแต่งงามไปไส แต่งงามๆ ก็สุดท้ายก็ไปเฮ็ดงานนะทุกคน หัวปักหัวปำเนาะ ก็บ่ได้คือเก่า เวลาเฮาออกไปเที่ยวเฮาจั่งแต่งงามๆ เนาะทุกคน หรือว่าบ่ซั้นก็อยู่ในห้องเนาะ โอเคพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ แพรวาสิมาให้เบิ่งเสื้อผ้าเนาะ ที่ลูกสาวของเจ้านาย น้องรัฐเนาะทุกคน เพิ่นเอาให้เนาะ นั่นเองนะ เพิ่นฝากมาให้แพรวานะทุกคน อุ้ย สีขาวมักเบิดใจนะพี่น้องนี่ อุ้ย ใส่คือสิงามนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้เบิ่งเด้อ พี่น้อง <laughs> สีขาว ใส่แล้วก็เต็มแอบแมบ โอ้โห <laughs> คือเต็มเลยแหม ใส่แล้วก็เต็มแบบ มันแน่น <laughs> แน่นขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วก็แบบ อื้อหือ เต็มเลยนะทุกคน อันนี้คือเสื้อเนาะ ตัวหนึ่งเป็นสีขาว แต่ก็มักเบิดใจนะ <coughs> อันนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะไม่เต็มเนาะ นี่ลองเบิ่งตัวนี้ดู เบิ่ง ขออนุญาตใส่ให้เบิ่งเด้อ ว่าสิคือบ่ อุ้ย จะแม่นหอม เสื้อผ้าก็หอมๆ แหม หอมแต่น้ำยาปรับผ้านุ่ม โอ้โห ตัวนี้ยิ่งหนักไปกว่าเดิม โอ้โห ทุกคน อันนี้คือเสื้อนะ ขนาดเสื้อตัวใหญ่ใส่แล้วยังแบบ โอ้โห นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เสื้อเนาะ อันนี้ก็คือเป็นโส้งเนาะ นี่คือเป็นโส้งนะทุกคน โส้งหรือว่ากางเกงนั่นเองเนาะ นี่เลย นี่เลยนะคะ โห งามอะ เป็นโส้งตัวใหญ่เนาะ เนื้อผ้าดีเลยนะเนี่ย มีกระเป๋าสองข้างพร้อมนี่เนาะ โห กระเป๋าเลิกขนาดพู้น นี่นะทุกคน ถุงเลิกแฮงพู้น โอ้โห กางเกงแบบสุดยอดเลยนะ เท่พี่น้อง งาม งามอีหลีนะ ขออนุญาตถอดเสื้อก่อน นี่เนาะทุกคน พอถอดเสื้อแล้วก็สิ พัดลมก็บ่เปิดนะ อันนี้ก็สิเป็นโส้งขาสั้นเนาะ โส้งหรือกระโปรงนะ โอ้โห ทุกคน อันนี้ก็เป็นกระโปรงเนาะ กระโปรงนะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโส้งเนาะ อย่างเท่เลยตัวเนี้ย เท่มาก กางเกงแบบขาใหญ่ๆ เนี่ยทุกคน ชอบ ชอบเลยใหญ่ๆ เนี่ย ใส่กับเสื้อตัวเล็กๆ โอ้โห อย่างงามเลยนะพี่น้องเอ้ย นะคะ โอ้ย หลายโต โอ้โห กับชุดนี้นะคะ ชุดนี้คือชุดอย่างดีเลย ชุด โอ้โห อนาคตต่อไปคันท้องกะเอาไว้ใส่คลุมคนท้องได้เลยนะทุกคน แต่ก่อนจะท้องก็ต้องหาพ่อของลูกก่อน <laughs> เอ้ย เว้านัวหัวม่วนไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ <coughs> ก่อนสิท้องก็ต้องหาพ่อของลูกก่อนเด้อ อันนี้ก็สิเป็นนี่เนาะ เอี๊ยมนะคะ เป็นเอี๊ยม นี่นะคะ เอี๊ยมกระโปรงพี่น้อง น่าฮักแท้ เป็นเอี๊ยมกระโปรงเนาะ นี่เด้อ สิเป็นแบบนี้นะ นี่เลย น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนาะ สำหรับเด็กใส่ ไม่เด็กก็ใส่แล้วก็ดูเด็กนะคะ อันนี้ก็คือสีขาวของเรา นี่ก็เป็นเสื้อนะคะ เสื้อแบบแฟชั่น เป็นเสื้อแฟชั่นนั่นเองเด้อพี่น้อง เสื้อแฟชั่นแพรวาก็ใส่บ่ค่อยเป็น <laughs> อันนี้มันเป็นเสื้อแฟชั่นที่น่ารักมาก อุ้ย ของชอบเลย อันนี้ถืกใจพี่น้อง ถืกใจแฮงคัก ถืกใจคักตัวนี้ ถืกใจตัวนี้คักพี่น้อง นี่นะ เพราะว่าเป็นหยังคือถืกใจเนาะ <coughs> โดยแท้แพรวาสิมักถือกระเป๋าแบบนี้เนาะทุกคน อันนี้ก็คือไว้ใส่โทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี้เลย นี่ไม่ค่อยมีแบต นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะ ก็คือแบบเอาไว้ใช้นะทุกคน อันนี้คือเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้คือเป็น Oppo เนาะ ที่ซื้อแบบนานมากๆ นะทุกคน นานแบบสุดๆ เลย อันนี้ก็คือเป็นโทรศัพท์ที่เจ้านายคนเก่าเนาะ เจ้านายที่แพรวา ตอนที่แพรวาอยู่เชียงรายนะทุกคน ก็คือเพิ่นซื้อให้เนาะ เป็นของขวัญวันเกิดนะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดในราคาอยู่ประมาณ 8,000 นี่แหละเนาะ 8,000 กว่านะ ถ้าจื่อบ่ผิดเนาะ อันนี้ก็คือใช้มาแล้วจักสิว่าจักปีนะ รวมแล้วประมาณน่าจะ 5 ปีแล้วแหละ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน 4-5 ปีนะ น่าจะได้เนาะ ก็ยังใช้แบบดีมากๆ นะ แบตทนขนาดเลย อันนี้ก็คือใช้มาตลอดเนาะ อันนี้เอาไว้เฮ็ดงานเนาะ โดยเฉพาะ แต่อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ถ่ายคลิป เป็นหยังคือถืกใจนะทุกคน เพราะว่า อันนี้ก็คือลูกจันทน์เนาะทุกคน หอมๆ นี่คือถืกใจกระเป๋า เพราะว่าโดยแท้หั้นแพรวาจะมักสะพายกระเป๋าแบบนี้เนาะ <laughs> จะมักใส่กระเป๋าแบบนี้เนาะ ไว้ในแอวนะทุกคน รัดตรงเอว แล้วก็จะใส่โทรศัพท์ยัดเข้าไป เพราะว่าจะบ่เอาโทรศัพท์ยัดใส่กระเป๋านะทุกคน เพราะว่ามันเกะกะ เอาอันนี้ใส่อันนี้ดีกว่า เอาสายมันมัดข้างเนาะ แล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆ นะทุกคน เวลาเฮ็ดงานสภาพแม่บ้านนี่ โอ้โห หัวหยุ่งหัวหยอง แต่ก็มาได้อันนี้แบบ <laughs> ถืกใจ <laughs> ถืกใจพี่น้อง ถืกใจ งาม งาม นี่เลย ถืกใจคัก โอ้ย ถืกใจแฮงกระเป๋าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพี่แก้ม แล้วก็คุณพี่เพ็ญเนาะ คุณพี่เกม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ เนาะ เพิ่นก็ให้มา ให้มาอีกแล้ว ดีใจ <laughs> อันนี้อีก มีอีกพี่น้อง มีอีก อันนี้น่ารัก เดี๋ยวนี้ โอ้โห คุณนาย ถือไป เดินสะพาย อ้าว มันมีมาอีก โอ้โห นี่เลย นี่ กระต่าย นี่นะคะ นี่เลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ไปตลาดเนาะ มีซิปน้อยซิปใหญ่ โอ้ สะพายอย่างเท่เลยนะเนี่ย นี่นะคะ ก็สะพายเวลาที่ออกไปข้างนอกแบบอะไรนิดๆ หน่อยๆ โอ้โห มีมาอีกแล้ว กระเป๋า โอ้โห โอ้ โอ้โห อย่างเท่เลย โอ้ย เอาตัวนี้ออกไป <laughs> ชอบตัวนี้ สีชม ขาวด้วย สีขาว มีซิปนำพี่น้อง มีซิป นี่นะคะ มีซิปด้วยข้างใน กระเป๋าผ้า <coughs> เฮ้ย กระเป๋านี้นะคะ เยอะมาก เอากลับบ้านแล้วก็เอากลับแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่เอากลับนะทุกคน อันนี้ก็คือนี่เลย นี่นะคะ ก็สะพายแบบนี้เลย นี่ค่ะ นะคะ ก็จะเห็นขี้โพนิดนึงนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันเขินนะ แพรวาก็ยังหาเสื้อสิเปลี่ยนอยู่ ก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วย อ๋อ ใส่ของจริง แพรวาชอบเอากระเป๋าเล็กๆแบบนี้นะ เวลาที่จะเก็บของกระจุกกระจิกนะทุกคน แบบมักกระเป๋าหน่อยๆแบบนี้ เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วเราก็เนี่ย เราก็ใส่ไว้ แล้วเราก็ห้อยไว้อย่างนี้นั่นเอง โอ้ ไอ้กระเป๋าผ้าเนาะพี่น้องเนี่ย งามๆ โอ้โห กางเกงออกกำลังกาย ทุกคน มีกางเกงออกกำลังกายด้วย นี่ นี่นะคะ เนื้อผ้าอย่างดี ดีเลย ฟึบฟึบ โอ้โห ยางอย่างแน่น แล้วก็มีสายด้วย นี่เลย กางเกงออกกำลังกาย ดีเลย แพรวาจะได้เริ่มออกกำลังกายแล้ว <laughs> เพราะว่าบ่ซั้นกะโลกกะพ้อถามหานะพี่น้องเนาะ ถามแล้วถามอีก เพราะความเครียด เครียดยังบ่ได้เครียดหยังนะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นกางเกงนะคะ กางเกงใส่นอนเนาะ กางเกงขาสั้น คล้ายๆเหมือนกางเกงผู้ชายเลยนะ <laughs> แต่ว่าผู้หญิงเราก็ใส่ได้นะ ถึงไม่ใช่กางเกงผู้ชาย ผู้หญิงก็ได้ นี่ก็เป็นเสื้อนะทุกคน เสื้อสีชมพู โอ้โห กางเกงตัวนี้หวานแหววเลย โอ้โห สีนี้โปรดเลย สีชมพู สีโปรดเลยนะคะ ใส่วันที่แบบวันสบายๆเนาะ สบายๆ <coughs> โอ้โห ถืกใจที่สุดก็คือกางเกงออกกำลังกายนะทุกคน กางเกงออกกำลังกายนี่แบบคักเลย นี่เลย กางเกงออกกำลังกายอะ โอ้โห นี่นะคะทุกคน คือแบบนี่เลย โอ้ ฟึบฟึบฟึบ ออกกำลังกาย ทุกอย่างเรียบร้อย อันนี้คือกางเกง โอ้โห ขาสั้น กางเกงเที่ยวด้วย โอ้โห แต่บางตัวแพรวาอาจจะยังใส่ไม่ได้นะ อันนี้คือน่าจะใส่ไม่ได้ตัวใหญ่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บไว้ให้ญาติๆ หรือว่าเก็บไว้ให้ญาติที่เขามาอันนี้เรานะทุกคน ก็คือเราก็จะได้แบบให้ต่อๆกันไปนั่นเองเนาะ แต่ว่ามีโตที่ชอบหลายอยู่นะทุกคน มีโตที่มักหลายเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสินน้ำใจเนาะทุกคน เป็นน้ำใจของเพิ่นที่เพิ่นมอบให้แพรวานั่นเองเนาะ น้องซอยละไม ไมค์หาย บ่ฮู้ FC สิได้ยินหรือบ่ เป็นสินน้ำใจเนาะ อันนี้ก็คือในความที่แบบว่าเพิ่นมอบให้นะทุกคน นั่นแหละก็คือสิ่งที่แพรวาได้เล่าเนาะ ได้เว้าไปก็คือเรื่องราวจากประสบการณ์จริงนะทุกคน ที่เพิ่นได้มีความเมตตาเนาะ ให้แก่แพรวานะทุกคน และแพรวาก็ซ่อยเหลือบางสิ่งบางอย่างเท่าที่แพรวาจะซ่อยได้เนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นไผก็แล้วแต่ คนรอบข้าง หรือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด หรือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะทุกคน เฮาก็สามารถซ่อยๆกันไปในสิ่งที่เฮาซ่อยได้เนาะ ก็เลยเป็นประสบการณ์ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่อยากเอามาเล่า เอามาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ฟังเนาะ ว่าการทำงานอยู่ไสก็แล้วแต่ ถ้าเฮาออกมาจากถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนเฮา หนึ่งก็คือเฮาต้องมีความซื่อสัตย์อดทนต่อหน้าที่การงานเนาะทุกคน เชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุด และเฮาก็จะพ้อแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ จริงอยู่ว่ามื้อนี้เฮายังบ่เห็น แต่มื้อข้างหน้ามันก็เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนนะทุกคน ก็นั่นเองเด้อจ้าเนาะ สำหรับแรงงานลาวในไทยก็อยากจะบอกว่า ขอขอบคุณหลายๆเนาะ ที่เพิ่นเมตตาแพรวานะทุกคนเนาะ ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็น บ่แม่นแค่เพิ่นให้ของเนาะทุกคน เพราะว่ารวมทั้งเบิดที่แบบอยู่ใกล้ๆกับแพรวานะทุกคน คือเพิ่นก็ซ่อยแบบ ช่วยเหลือ <laughs> เว้าง่ายๆซะเนาะทุกคน แต่บางครั้งก็แพรวาก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเนาะ เพิ่นก็จะให้คำแนะนำเนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่นี่อิหยังก็คือเพิ่นจะแบบ คือแบบน้ำใจของเพิ่นนะทุกคน แพรวาฮับรู้ถึงความแบบว่า <coughs> ความดี แต่บ่แม่นในความดีที่เฮาเดี๋ยวนี้ เฮาจะเป็นฝ่ายฮับผู้เดียวนะทุกคน เฮาก็เป็นฝ่ายให้นำ เฮาก็ให้บางสิ่งบางอย่างที่เฮาซ่อยเหลือเพิ่นได้ เฮาก็ซ่อยไปนั่นเองนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเด้อจ้า EP นี้แพรวาก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ขอบคุณหลายๆ FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้า ไปแล้ว ก่อนอื่นนะทุกคน ก่อนที่จะไปแพรวาก็ต้องขอขอบคุณมากๆเนาะทุกคน ก็คือขอขอบคุณคุณพี่เพ็ญ แล้วก็คุณพี่เกม คุณพี่แก้มเนาะทุกคน ที่เมตตาแพรวาตั้งแต่แรกๆ ที่แพรวาได้เข้าไปซ่อยงานเพิ่น และจนกระทั่งแพรวาบ่ได้ไปซ่อยงานเนาะทุกคน ณ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ยังให้การแบบว่า อิหยังเมตตาเนาะทุกคน เมตตาแพรวาเนาะ ก็ยังให้สิ่งของอิหยังต่างๆ บ่ว่าจะเป็นแนวอยู่แนวกิน หรือว่าเสื้อผ้าผ้าแพร หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะทุกคน คือเพิ่นจะให้การแบบซ่อยเหลือเนาะ ตลอดนั่นเองนะทุกคน ก็ยังให้ความไว้วางใจโดยการที่แบบว่า อยากจะหาคนมาซ่อยเฮ็ดงานเฮ็ดการ ก็ยังแบบว่าให้ความไว้วางใจแก่แพรวา แพรวาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเนาะ ไปแล้ว สวัสดี สบายดีจ้า